สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้เจอกันในรูปแบบของการรีวิวสินค้านะ สิ่งที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็นเร้าเตอร์นะครับ Wi-Fi ใส่ซิมนะครับ ใส่ซิมก็ใช้งานได้เลยนะครับนี่ ทดสอบดูแล้วนะครับ มัน work มากนะครับตรงปกนะครับแล้วก็ สินค้าตัวนี้ สั่งซื้อได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้าแบบ มี cashback ด้วยนะครับ ตัวเนี้ย มันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับ ไปกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ซิม สองค่ายให้ดูนะครับก็คือ AIS กับ AIS กับ Truemove <laughs> โอเคก่อนหน้านี้เราใส่ AIS ไป อย่างเดียวเนาะเดี๋ยวตอนนี้มาลองใส่ Truemove ดู นะครับว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตจะ ได้เท่าไหร่นะ ก่อนอื่นนะครับใส่ซิมก่อนเนาะ นี่ครับซิม True ซิม True นะ โอเค เราก็ใส่ด้านหลังนะครับ นี่นะ ก่อนจะใส่ซิมต้องถอดไฟออกทุกครั้งนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าเนี่ย ให้เอารอยบาก ขึ้นด้านบน เหมือนในภาพตัวอย่างนะครับแล้วก็ทองแดงนะเอาไว้ฝั่งนู้นนะ ความทองแดงลงนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ ให้มันดังแก๊กนะครับก็คือล็อก นี่ล็อกยากนิดนึงแบบนี้คือล็อกแล้วนะ จากนั้นเราก็เสียบไฟเลย เราจะมาลองดูว่า Truemove H มันรองรับ ใช้ตัวนี้ได้ไหมเร้าเตอร์ใส่ซิมนะ ความเร็วเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเรา เชื่อมต่อกับเร้าเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ ชื่อเร้าเตอร์คือ CPE 7BA8 นะ มันบอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวก่อนรอให้เขา ลงทะเบียนก่อนนะครับ ถ้าไฟตรงนี้ขึ้น ถ้าไฟตรงนี้ตรง 4G ขึ้นถึงจะใช้ได้นะ หรือเราจะเข้าไปตั้งค่าก็ได้นะครับ ไปที่ Google Chrome ตรงนี้นะ พิมพ์ 172 172 นะครับ CPE ก็คือตัวนี้ตัวบน รหัสผ่าน แอดมิน นะครับ 17216.0.1 นะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้ ตอนนี้เราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะ แล้วก็ มีการเชื่อมต่ออยู่หนึ่งคนก็คือเรา ใช้มือถือเชื่อมต่ออยู่ อันนี้เราเลือกทั้งหมดแล้วนะ coverage ทั้งหมดแล้ว 2G 3G 4G ยกเว้น 5G ไม่มี อันนี้ชื่อ Wi-Fi มาแล้ว ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ สังเกตที่ไฟตรง 4G มันกระพริบแล้วเดี๋ยวเรามา test speed ให้ดู ชิป เห็นไหมครับมันจะขึ้น True ก็คือออกจากซิม True นั่นเอง ซิม True นะครับก็คือรองรับนะครับแต่ว่า สาเหตุที่เน็ตมันช้าก็คือเพราะว่าเราสมัครแพ็กเกจ9 จิก 9 บาทนะครับ ซึ่งเป็นแพ็กเกจเสริมนะครับไม่ใช่แพ็กเกจหลัก ความเร็วก็เลยอาจจะ ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองเทสให้ดูอีกรอบหนึ่ง ให้รอบแรกเสร็จไปก่อน เสร็จแล้วนะครับรอบแรกได้ 0.93 แล้วก็ 0.1 นะทดสอบอีกครั้งหนึ่ง Sim True Move บทสรุปออกมาแล้วนะครับ SIM True Move Package 9 กิกะไบต์นะครับ 9 บาท ได้ค่าที่ดาวน์โหลดอยู่ที่ 0.76 นะครับ รอดูค่าอัปโหลดนะครับ ค่าอัปโหลดอยู่ที่ 0.01 0.02 นะครับ อันนี้คือ True นะครับ ซึ่ง อุปกรณ์อาจจะไม่รองรับ SIM True แบบทุกเครือข่ายนะครับ ก็เลยได้ความเร็วประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยว ลองอีกรอบหนึ่ง ให้โอกาสรอบสุดท้ายนะรอบที่ 3 เห็นไหม True Online นะเนี่ย True Online รอบที่3ก็เหมือนเดิมครับ ลองใช้มือถือเครื่องอื่นสิ เดี๋ยวลองใช้ Samsung ดู CPE นะคือตัวนี้นะ เราจะเข้าเครือข่าย เร้าเตอร์ใส่ซิม CPE เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปที่ Speed Test เหมือนเดิม ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ Samsung นะครับเพื่อเชื่อมต่อ โอเคน่าจะตัดสินแล้วล่ะนะครับ สำหรับแพ็กเกจนี้นะ แพ็กเกจของ True นะครับ ไม่ต่างกันกับ ใช้มือถือเครื่องนี้นะ อันนี้ Samsung นะครับ Samsung ก็ได้ประมาณกันส่วนอันนี้ Redmi Note 9T ได้ความเร็วประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรา เปลี่ยนเป็นซิม AIS ดีกว่า นะครับ เราจะเปลี่ยนให้ดูนะถอดอันนี้ออกก่อนนะ ถอดไฟออกก่อน แล้วก็ถอดซิมออกมา นี่นะที่ทดสอบให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นะครับ มันคือซิม True เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น AIS นะ AIS นี่เป็น AIS แล้วนะ เหมือนเดิมครับใส่แบบ เหมือนตามรูปนะครับคว่ำหน้าลงคว่ำทองแดงลง รอยบากอยู่มุมบนด้านซ้ายเสมอ ดันเข้าไปให้มันดังแก๊ก ล็อกแหละ เสียบไฟเข้าไปเลย สังเกตตรงนี้นะ ถ้าปุ่มนี้ มีไฟขึ้นตรงนี้ก็แสดงว่าใช้งานได้ คือเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เสียบซิมเข้าไปแล้วก็รอให้ระบบมันลงทะเบียน ก็รอใช้งานแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะทดสอบ2เครื่องให้ดูเหมือนเดิม เห็นไหมมาละ อันนี้เราเชื่อมต่อเร้าเตอร์แล้วนะ อันนี้ก็เชื่อมต่อเร้าเตอร์แล้วนะ โอเค ทดสอบ Redmi ก่อน AIS นะครับ ซิม AIS ที่เราใส่เข้าไปเป็น รายเดือนนะครับ เป็น AIS รายเดือน นะครับ 399 20 เมกไม่ลดสปีดนะ แต่ว่ามันโทรฟรี ในเครือข่าย แล้วก็โทรออกในเครือข่าย ตามเงื่อนไข ส่วนซิมเติมเงิน 30 เมก 235 นั้น มันโทรออกไม่ได้ โทรออกได้แต่ว่า มีจำนวนจำกัด ส่วนอันนี้จะไม่มี คือมันมีเหมือนกันแต่ว่ามันได้โทรได้เยอะกว่า เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวนี้ดูนะครับ ของ Samsung ดู Samsung A7 เหมือนกันนะครับ แสดงว่า AIS จะเหมาะกว่า โอเคเป็นซิมรายเดือน ซิมรายเดือนได้ดาวน์โหลดนะครับเครื่อง Redmi ดาวน์โหลด 35 อัปโหลด 31 ส่วน Samsung ดาวน์โหลด 46 นะครับ อัปโหลดอยู่ที่ น่าจะ 24 20 19.5 โอเค บทสรุปออกมาแล้วนะครับ ซิม AIS จะแรงกว่า ทีนี้เรามาใส่ซิมหลักนะครับที่เราจะใช้ ตัวนี้นะครับคือเราจะใช้เอาซิม 30 เมกไม่ลดสปีดแบบ 235 นะต่อเดือน ซิมที่เราจะใส่เป็นซิมหลัก เอาไว้กับเราเตอร์เลยก็คือซิมนี้นะ โอเค เดี๋ยวทดสอบอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะ ซิมเติมเงินกับซิมรายเดือนมันมีผลแตกต่างกันไหม ตัวนี้มาแล้วนะ อันนี้ก็มาแล้วนะ เน็ตมาแล้ว เดี๋ยวเรา test ตัวนี้กันแล้วกัน ตัวนี้ก็มาแล้ว test Samsung ก่อนนะ อันนี้เป็นซิมรายเดือน AIS นะครับ ค่าเก่ามัน ส่วนที่เรากำลัง test อยู่เป็นซิมเติมเงิน 30 เมกไม่ลดสปีด 235 บาท AIS สรุปแล้วอยู่ที่แพ็กเกจนะ มันอยู่ที่แพ็กเกจนะครับคุณผู้ชม สรุปแล้วมันอยู่ที่แพ็กเกจ ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง เพราะรอบแรกอาจจะยังไม่พร้อม ตอนนี้คลื่นน่าจะมา ปกติแล้วล่ะ โอเค นี่คือค่าปกติของเขา จะได้ประมาณนี้แหละ ของ Net True น่าจะเป็นที่แพ็กเกจนะ เพราะว่าเราสมัคร9 จิก 9 บาทไป สรุปแล้วซิมใช้ได้ แต่ว่าน่าจะอยู่ที่แพ็กเกจเนาะ แพ็กเกจอาจจะเป็นแพ็กเกจเสริม แพ็กเกจน้อยไป ของ รอบที่2นะครับ 34 30 นะครับ อันนี้คือค่าปกติมาดูเครื่องนี้ เดี๋ยวเราหยุด Wi-Fi ไว้ก่อน มาดู Redmi จากเราเตอร์เหมือนกันนะครับ เราจะให้ดูความแตกต่างว่าใช้มือถือต่างยี่ห้อต่างรุ่น มีผลต่อความเร็วไหม อันนี้คือค่าเดิม เน็ตรายเดือน AIS นะตัวนี้ ต่อไปเป็นเน็ต เติมเงิน <laughs> เช็ค test ในตอนแรกมันจะน้อยเหมือนกันกับตัวนี้นะ แต่ว่าต่อไปเดี๋ยวมันก็จะขึ้นปื๊ดปื๊ดเหมือนกันแหละ โอเคสรุปว่า ซิมที่เรา test นะครับ True กับ AIS ใช้งานได้ แต่ DTAC เราไม่มีซิมจริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ DTAC ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าตามภาพที่เขาระบุมา มี DTAC มี AIS นะครับ มี True นะหลักๆ แล้วค่ายอื่นก็จะมี NT นะครับ ก็มีตามภาพที่ท่านเห็นนะใช้งานได้จริงนะครับ แต่ว่าความเร็วมันจะอยู่ที่แพ็กเกจที่เราใช้งานนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ใครสนใจใครชอบนะครับ อยู่ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวสั่งซื้อของ ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ ซิมอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งาน แล้วก็ เร้าเตอร์ใส่ซิมพร้อมใช้งาน ปล่อย Wi-Fi ทุกคนสามารถใช้ได้นะครับ ภายในเรือนในครัวเรือน ไม่อยากลากสายอินเทอร์เน็ตเข้าบ้านนะครับ ไม่อยากจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแบบบานปลายนะครับ มีค่า กล่องทีวีกล่องนู้นกล่องนี้เพิ่มเข้ามารายเดือนเพิ่มไปอีกนะครับ ส่วนตัวนี้ ใช้เน็ตแบบเติมเงินนะครับ fix ตายตัวเลย 235 บาท แค่นั้นจบนะครับ พอเดือนถัดไปก็เติม 235 มันก็ปล่อยเน็ตมาให้เราเหมือนเดิมนะครับ ความเร็วเน็ตก็เช็คให้ดูแล้วนะครับ ตามนี้นะ อยากให้ลูกเรียน ออนไลน์นะครับที่บ้าน หรืออยากให้ครอบครัวประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ โดย ไม่ต้องจ่ายเยอะนะครับ แต่ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ต ได้ ความเร็วพอสมควรนะครับ ก็ถือว่า มันประหยัดอะ ไม่ต้องไปจ่ายเป็นพันนะครับ หลักพัน จ่ายแค่หลักร้อยนะครับ เราก็ได้ความเร็วด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งใครสามารถทำงานออนไลน์ก็คือ แอปพลิเคชัน Shopgenic นะครับ แล้วก็จะฝากลิงก์ให้ทุกคนสามารถเอาไปใช้งานเพื่อลดรายจ่ายนะครับ เอารายจ่ายมาเป็นรายรับด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย